นี่คือมือถือจอพับที่ถึกทนแถมกล้องก็โหดเกินต้าน Huawei Mate X เจ็ด เตรียมลบภาพจำมือถือจอพับที่ไม่ทนกล้องกัก เพราะนี่คือ Huawei Mate X เจ็ด SmartPhone จอพับรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับโครงสร้างที่แข็งแรง ป้องกันเครื่อง สามร้อยหกสิบ องศา แถมยังมีกล้องที่ดีเกินมาตรฐานมือถือจอพับไปแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าการใช้งานเจ้าตัวนี้เป็นยังไง ไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน TECHMX กันด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปรับชมกันได้เลย มาเริ่มกันที่ดีไซน์ของ Huawei Mate X เจ็ด ตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในรอบนี้เขาได้เปลี่ยนโมดูลกล้องที่ปรับเปลี่ยนมาจาก Mate X หก จากวงกลมเป็นเหลี่ยมๆ Huawei เขาบอกว่านี่คือดีไซน์ของประตูที่จะพาผู้ใช้ข้ามเวลาก้าวสู่วิสัยทัศน์อันไร้ขอบเขตครับ ถือว่ามี story ไม่ได้ทำมาลอยๆ ส่วนรูปทรงก็บางเบาตามสไตล์มือถือจอพับรุ่นใหม่เลยนะ น้ำหนักเบาเพียง สองร้อยสามสิบสาม กรัมเท่านั้น เบากว่า iPhone สิบเจ็ด Pro Max อีกนะ feeling บนมือคือดีมาก เครื่องตอนกลางมีความบางเพียงแค่ สี่จุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น และเมื่อพับนะครับก็จะมีความหนาเพียงแค่ เก้าจุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งเทียบเท่ากับมือถือบาท้ายเครื่องหนึ่งเลยทีเดียว ในเรื่องของบานพับก็ได้มีการเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็สามารถปรับองศาเพื่อใช้หน้าจอได้หลากหลาย มีสัดส่วนข้อต่อจำนวนมากทำให้สามารถตั้งจอในขณะใช้งานได้ สามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น แถมตัวบานพับก็มีการออกแบบโครงสร้างที่ไม่สัมผัสกับหน้าจอโดยตรง ทำให้เวลาตกจะได้มีที่ว่างสำหรับรับแรงกระแทก ช่วยลดความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ครับ เครื่องรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบแปด ที่มีการปิดผนึกกันน้ำที่ทนทานยาวนาน กันน้ำลึกได้ สอง เมตร และ ไอ พี ห้าสิบเก้า ทนทานต่อน้ำร้อนสูงสุด แปดสิบ องศา และน้ำแรงดันสูงได้นั่นเองครับ แถมยังมีฟีเจอร์ Wet Touch สัมผัสหน้าจอได้แม้กระทั่งหน้าจอเปียกน้ำหรือฝนตกใส่รอบนี้ก็มีมาด้วยสำหรับรุ่นที่จะวางขายในไทยนะครับก็จะมี สอง สีให้เลือกนั่นก็คือสีแดงตัวนี้เลย Nebula Red แล้วก็สีดำ Black ของแถมที่มีมาให้ก็จะมีเคสหนังวีแกนที่มีขาตั้งไว้ใช้วางกลางได้สูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบ องศา เวลาดูหนังดูซีรีส์ก็ไม่ต้องถือให้เมื่อยมือ สำหรับหน้าจอด้านนอกของ Huawei Mate X เจ็ด รอบนี้ให้มาเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสี่เก้า นิ้ว มีความสว่างสูงสุด สามพัน นิต ความละเอียด สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล มีการป้องกันหน้าจอด้านนอกโดยการใช้กระจก Kunlun Glass Crystal Armor ที่ทนต่อการขีดข่วนเป็นพิเศษ สำหรับหน้าจอด้านในนะครับ ใช้เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด แปด นิ้ว ความสว่างสูงสุดที่ให้มา สองพันห้าร้อย นิต ความละเอียด สองพันสี่ร้อยสิบหก คูณ สองพันสองร้อยสิบ พิกเซล มีโครงสร้างที่ทนทานเป็นพิเศษแบบคอมโพสิต สาม ชั้น ทนต่อแรงกระแทก ไม่ว่าจะใช้เหรียญขูด กุญแจขูด หรือคัตเตอร์กรีด ส่วนหน่วยความจำให้แรมอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์ รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับ ก็จะเป็นตัวท็อปของรุ่นเลย ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม จ่ายครั้งเดียวจบได้ตัวท็อปไปเลย นอกจากความทนทานที่แข็งแกร่งกว่า SmartPhone จอพับทั่วไปแล้ว เรื่องกล้องเอง ถ้าเทียบกับ SmartPhone จอพับตัวอื่น ผมให้ตัวนี้ชนะขาดเลย เรามาเริ่มกันที่กล้องหลักขนาด ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Lighting เอช ดี อาร์ ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ อาร์ วาย วาย บี ขนาดใหญ่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสองแปด นิ้ว และรับแสงได้มากกว่าเดิมถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มี Dynamic Range ที่มากถึง สิบเจ็ดจุดห้า อี วี ทำให้เราดึงรายละเอียดภาพในส่วนที่มืดมากขึ้นมาได้โดยไม่เกิด noise หรือถ้าย้อนแสงก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดออกมาได้ดีไม่ขาวโพลน ถ้าใครชอบภาพที่สีตรงกับความเป็นจริง ต้องชอบกล้องของ Huawei Mate X เจ็ด แน่นอน เพราะมีกล้อง True to Color ที่จะช่วยเพิ่มความแม่นยำของสี ไม่ว่าจะแสงน้อยหรือมีแสงรบกวนอื่นๆ ก็ยังสามารถทำให้สีตรงได้ เรื่องของการซูมก็เก่งไม่แพ้กัน เพราะกล้อง telephoto ก็ให้มาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ระยะซูม สามจุดห้า เท่า รับแสงได้ดีให้สีตรงไม่แพ้กล้องหลักเลย สีสันสวยงามให้รายละเอียดครบ ไม่ว่าจะเป็นระยะคูณ สิบ ก็ยังเก็บรายละเอียดได้ดี ทั้งสีทั้ง detail ให้มาครบครับ แถมยังถ่ายภาพ super macro ได้อีกด้วย ใครชอบถ่ายภาพแมลงดอกไม้ต้องชอบแน่นอน ส่วนกล้อง ultra wide จะให้มาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซล ภาพที่ได้สีตรงไม่แพ้กล้องหลักเลย ที่ชอบคือขอบด้านข้างไม่เบี้ยว ภาพที่ได้ไม่ผิดเพี้ยน กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล ทั้งจอด้านในและด้านนอก กล้องหน้าผมให้น้องไอตาถ่ายมาให้ดู ถือว่าทำ skin tone ได้ดีเลย ผิวเป็นธรรมชาติ ถึงแม้จะเปิดโหมด beauty หน้าก็ไม่เนียนจนเกินไป และแน่นอนถ้าใช้มือถือจอพับก็จะมีความสามารถพิเศษเลยคือถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหลังนั่นเอง วิธีการนะครับ ให้เรากดไปที่สัญลักษณ์เซลฟี่ด้วยกล้องหลังตรงซ้ายบนนี้เลย เขาก็จะให้เรากางโทรศัพท์ออก ทีนี้เราก็จะสามารถถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองด้วยกล้องหลังคุณภาพ ห้าสิบ ล้านพิกเซลแบบชัดๆ แถมยังเห็นหน้าตัวเองผ่านจอด้านนอกได้แบบนี้เลย การถ่ายวิดีโอนั้นก็ทำได้ดีเลย ในฐานะของ SmartPhone จอพับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ภาพ smooth สีตรง ในด้านของการใช้งานนะครับ ถ้าใครยังกังวลว่า SmartPhone จาก Huawei จะใช้งานยาก ขอบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องห่วง สามารถโหลดแอปได้ใน App Gallery แอปสำคัญสำคัญก็มีให้โหลดครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคารหรือแอปจาก Google ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ มาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปใช้งานกัน ให้เข้าไปที่ App Gallery เลย สมมุติว่าจะดาวน์โหลด ไลน์ ก็กดค้นหา นี่ครับ ไลน์ กด Get แล้วมันก็จะมีเด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลด Gbox ก่อน กด Install ให้เรียบร้อย มันก็จะเด้งมาที่แอปของ Gbox อีกที ให้เรากดยอมรับเงื่อนไขนะครับ และก็จะมีดาวน์โหลด MicroG ที่จะเอาไว้ใช้งานคู่กับ Gbox อีกที กด Install ได้เลยครับ กดเข้าไปที่ไอคอน Play Store เลย เขาก็จะให้เราล็อกอิน Google แค่นี้แหละก็ทำให้เราสามารถโหลดแอปที่เราต้องการใน Huawei App Gallery ได้แล้ว จะเป็น ไลน์ YouTube Google Map ก็ค้นหา App Gallery ได้เลย บอกเลยว่าการใช้งานแอปของ Google ใน Huawei สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก การใช้งานในส่วนอื่นๆสำหรับตัวผมเองเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เวลาใช้งานที่ดูจอเล็กๆ มันไม่สะใจ ต้องกางจอแล้วดู กางจอใหญ่ๆแบบนี้ดูได้แบบเต็มๆตา ความละเอียดคือคมชัดมากๆเลยครับ ดูไปนานๆ ไม่รู้สึกปวดตาหรือล้าเลยนะครับ เพราะเขามีฟีเจอร์ถนอมสายตาให้ใช้งานด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับ Huawei Mate X เจ็ด เขาก็สามารถแบ่งหน้าจอได้สูงสุดถึง สาม หน้าจอ แต่การแบ่งหน้าจอของเขาไม่เหมือนกับค่ายอื่นๆนะครับ ที่จะเป็นหน้าจอเล็กๆน้อยๆ แต่รอบนี้ให้มาเต็มๆจอเลย วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เลือกแอปพลิเคชันแรก ลากแอปไปด้านบนตรงไอคอนจอเล็กๆสามจอนี้ แล้วเขาก็จะมีให้เลือกแอปที่จะเปิดเพิ่มได้ตามที่เราต้องการเลย หลังจากนั้นเห็นไหมครับทุกคน หน้าจอจะใหญ่เป็นพิเศษ และข้างๆทางซ้ายและขวาก็จะมีแอปที่เราเลือกไว้ ถ้าเราจิ้มทางซ้ายก็จะสลับให้เราเหมือนกับการเปิดหนังสือไปๆมาๆเลยครับ บอกเลยว่าสะดวกมากๆ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมก็ทำได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมยอดฮิตอย่าง อาร์ โอ วี หรือ พับจี ก็เล่นได้แบบเต็มๆตาเลยครับสำหรับแบตเตอรี่ของ Huawei Mate X เจ็ด นะครับเขาให้แบตซิลิคอนแอโนดขนาดใหญ่ถึง ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้เต็มที่ตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะสตรีมมิ่ง ประชุม หรือแม้กระทั่งเล่นเกม ก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง นอกจากแบตที่ใหญ่แล้วเขายังให้ชาร์จเร็วแบบ Super Charge มาถึง หกสิบหก วัตต์ สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบสอง นาที แถมเขายังมีการชาร์จไร้สายแบบย้อนกลับให้ใช้งานอีกด้วย เผื่อ gadget อื่นๆแบตหมด เช่น สมาร์ทวอทช์ หรืออุปกรณ์อื่นๆที่รองรับ Wireless Charging ก็สามารถชาร์จใช้งานร่วมกับฟีเจอร์ตัวนี้ได้ครับ จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับสำหรับ เอ ไอ ของ Huawei รับรองว่าได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอน ตัวแรกเลยก็คือ เอ ไอ Best Expression สำหรับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับจะเป็น เอ ไอ ที่ทำให้เราเลือกหน้าที่ดีที่สุดของภาพถ่าย ถ้าคนหนึ่งหลับตา คนหนึ่งลืมตา อีกคนยิ้ม อีกคนไม่ยิ้ม เราก็สามารถใช้ เอ ไอ ตัวนี้เพื่อแก้ไขใบหน้าที่เราต้องการได้ทันทีครับตัวต่อมาเป็น เอ ไอ Remove ตามชื่อเลยครับ เป็นการลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากรูปเราที่เราไม่ต้องการ ให้เราระบายสิ่งที่เราต้องการลบแบบนี้เลยครับ แล้วกดลบออก เราก็จะได้รูปที่เราต้องการแบบนี้เลยครับ ต่อมาเป็น เอ ไอ Gesture Control เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังล้างจานหรือทำอาหารอยู่ มือไม่ว่างอยากเปลี่ยนหน้า เลื่อนคอนเทนต์ในการดูก็แค่ปัดมือขึ้นและปัดมือลง หน้าจอก็จะทำตามคำสั่งของเราสบายๆง่ายๆ วิธีเปิดใช้งานให้เราเข้าไปที่ตั้งค่า เลื่อนไปถึงฟีเจอร์การเข้าถึงแล้วกดเข้ามาข้างใน เลือกการตรวจจับอัจฉริยะเลือกอันที่เขียนว่าเลื่อนด้วยแรงปัดเหนือหน้าจอเข้าไปแล้วกดเปิดได้เลย ส่วนอีกตัวที่น่าสนใจอยู่หน้าเดียวกันนั่นก็คือ Grab Shot ครับสำหรับ Grab Shot นะครับเป็นฟีเจอร์ที่เราแบมือค้างไว้แบบนี้ แล้วกำมือแบบนี้ก็จะเป็นการแคปหน้าจอนั่นเองครับ สุดท้ายกับ เอ ไอ Messaging ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่เราต้องใช้งานบ่อยที่สุดแน่นอนครับ เพราะ Huawei เขาเป็นห่วงเรื่องส่วนตัวของเรา เขาก็เลยทำ เอ ไอ ตัวนี้ขึ้นมาสำหรับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับเป็นการซ่อนเนื้อหาจากจอเราโดยอัตโนมัตินั่นเองครับถ้ามีใบหน้าของคนอื่นเข้ามาในจอเรา เอ ไอ ตัวนี้ในกล้องหน้าก็จะประมวลผลและซ่อนเนื้อหานั้นทันที แถมให้อีกหนึ่งตัวเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวผมนั้นการที่ต้องการเข้าแอปไวๆนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยที่ไม่ต้องค้นหา ซึ่งตัวนี้เขามีฟีเจอร์ทางลัดมาให้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าตั้งค่ายังไง ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เลือกไปที่ฟีเจอร์การเข้าถึง เลือกทางลัดและท่าทางสัมผัส เลือกไปที่การควบคุมอัจฉริยะ กดแตะสองครั้ง แล้วเลือกแอปที่เราต้องการได้เลย อย่างตัวผมเองนะครับ เลือกเป็น Netflix แตะที่ปุ่ม power สองที่แอปที่เราตั้งค่าไว้ก็เปิดขึ้นมาแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Huawei Mate X เจ็ด ที่ต้องบอกเลยว่าใครอยากได้มือถือจอพับที่ถึกทนกล้องสวย Huawei เขาจัดมาให้แล้วครับไม่ต้องกลัวพังง่ายๆ ถ่ายภาพก็สวย สีสันเที่ยงตรง ไม่ว่าจะสภาพแสงแบบไหน Huawei Mate X เจ็ด คือคำตอบของคุณแน่นอนครับ ส่วนราคาของ Huawei Mate X เจ็ด จะอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับฟรีของสมนาคุณมูลค่าสูงสุดถึง สองหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ทั้ง Huawei Watch จี ที ห้า ประกันหน้าจอแตก คุ้มครองหน้าจอให้ หนึ่ง ครั้งภายใน หนึ่ง ปี หัวชาร์จ หกสิบหก วัตต์ Super Charge Power Adapter เคส Aramid Fiber Case ที่แถมฟรีมาให้ในกล่อง นอกจากนี้ถ้าใครมีเครื่องเก่าไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเอามาแลกได้รับทันทีส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท แล้วยังได้ส่วนลดเพิ่มจากราคาประเมินเครื่องเก่าที่นำมาแลกอีกด้วย เรียกได้ว่าลดซ้อนลดจริงๆ แถมยังมีบริการที่เป็นระดับพรีเมียมจาก Huawei อีกเพียบ พร้อมที่ดูแลรวดเร็วกว่าใคร ทั้งงานซ่อมและสายด่วนสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถจองก่อนใครได้ตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ Huawei Experience Store และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ